สวัสดีครับ ผม ช่องต่อนก Channel ครับ วันนี้จะมาสอนทำยาสมุนไพรให้นกครับผม มีสมุนไพรอยู่ 5-6 อย่างครับ บางอาจารย์ก็ ไม่เคยทำนะครับ หรือบางท่านก็เคยทำแล้ว ผมก็ สอนพวกมือใหม่ครับผม พวกที่ไม่รู้ครับ ดีกว่าไม่ได้สอนครับผม ให้รู้ไว้ ดีกว่าไม่รู้ครับ มันจะช่วยในเรื่อง <coughs> ไม่เป็นสิว การเป็นสิวนะครับ การเป็นสิว แล้วก็ทำให้นกคึก ทำให้นกถ่ายพยาธิได้ด้วยครับ3 อย่างครับผม สมุนไพรพวกนี้ครับ รวมๆกัน ผมก็3 เดือนทำครั้งนะครับ ผมว่าจะสอนอยู่หลายรอบแล้ว แต่ ไม่มีเวลาครับทำคลิปต่อนกคนเดียวเลย ไปบ้านคนแก่มั่ง ไปนู่นไปนี่ไปนั่นมั่ง ไม่ค่อยว่างครับ วันนี้อากาศไม่ดีผมก็เลยไปเอาสมุนไพรมาทำยาครับ เพื่อจะสอนพวก มือใหม่ครับผม หรือมือเก่าบางท่านที่ยังไม่รู้ก็โอเคครับผม ดีกว่า ไม่ได้สอนครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมเอารูปให้ดูครับเผื่อบางท่านอาจารย์ไม่รู้จัก สมุนไพรบางชนิดครับ โอเคครับผม ชมภาพกันเลยครับ เสร็จแล้วก็เอามาตามรวมกันนะครับผม เดี๋ยวรอชมครับ พอเด็ดอย่างนิดอย่างหน่อยมันก็จะได้หน้าตาอยู่ประมาณนี้ครับผม ก็ผมลืมบอกว่าอันนี้ใส่ปริมาณก็แล้วแต่เรากะเอานะครับ ว่านกเราเยอะไหมถ้านกเราไม่เยอะเราไม่ต้องใส่เยอะครับเพราะว่าอันนี้ผมนกผมก็10 กว่าตัวครับ เดี๋ยวต้องทำสัก 2-3 รอบครับเพราะว่า อันนี้มันเล็กครับ ครกมันเล็กครับครกหินเล็ก ทำสัก 2-3 รอบครับ ป้อนปั้นเป็นลูกกรนะครับผม ป้อนตัวละสัก 3-4 เม็ดครับ3 เดือนครั้งครับผม กันสิวได้หรือบางคนขี้เกียจทำก็สัก4 เดือนครั้งก็ได้ครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตตามก่อนครับ นะครับผม นะครับหน้าตาก็จะเป็นไงครับ
ช่างหัวมันใครมันจะตายก่อนแม่มันตายก่อนเรื่องมันไม่เกี่ยวอะไรกับเรา ทำเราเจ็บแสบมากมายโอ้โหมันหมดความผูกพันไปแล้ว ความผูกพันสายเลือดไม่มีแล้วแบบกูไฟฟ้าเนี่ย กูแม่งจนถึงทุกวันนี้แม่งก็ยังหลอกกูอีกไอ้เหี้ย มันไม่สำนึกเลย แม่งเอาที่กูขายของที่แม่งก็เอาไปหมด ให้ไปซื้อกับข้าวแม่งก็ไม่ออกตังค์ออก200อีฟ้าซื้อกับข้าวมาแค่200นะ
เนี่ยครับ ปั้นลูกขนาดนี้ครับ
กูไม่ได้ไม่เข็ด
สัก 3-4 เม็ดครับป้อนนกครับผม
กูสงสารมันแต่กูไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ไง
นะครับ รับรองครับนกหายป่วยหายไข้นกคึกแน่นอนครับแล้วก็หายเป็นสิวครับผมแต่
จะไม่เป็นกูไม่เข็ดเลยไอ้เอ๋เพิ่งโดนไปหมาดๆไอ้เหี้ย เรียก
ว่าของผมอะ
เอ๋ก็กลัวว่าลูกมันจะออกลูกไง
ทำกันไว้เลยครับนกผมไม่เคยป่วยไม่เคยเป็นสิว
ก็ให้ไปในฐานะพี่น้องนะไม่ใช่ว่าโง่นะ
คึกแน่นอนครับลองดูได้ครับอาจารย์ไหนที่ยังไม่เคยลองดูครับ
แต่ไม่คิดว่ามันจะไม่กลับตัวคิดว่ามันจะมาหลอกซ้ำซาก
ผมทำสัก 3 เดือนครั้งครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ
ไม่ใช่กูโดนคนเดียวมันก็มาหลอกทุกคนหลอก
โอเคครับผม ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับผมโอเค สำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ